สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับกับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ <coughs> ผานสับหมกนะครับ ใส่รถรุ่น M นะครับโครงสร้างสวยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ สีสันไม่เคยทำนะครับ ตัวนี้สีไม่เคยทำนะครับ <laughs> ก็เก่าเก็บครับใช้งานน้อย สำหรับตัวนี้นะครับเป็นผานสับหมกนะครับสี่ขา <coughs> ผานสับหมกสี่ขาครับ ตัวนี้ก็เปิดราคาอยู่ที่ 38,000 บาทนะครับ ส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ 38,000 บาท ใครนะครับสนใจนะครับหาไปใช้งานก็โทรสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร 0986127295 เบอร์นะครับ 0870341562 ครับ ก็ใครสนใจแวะเข้ามาดูหน้าร้านได้นะครับ อยู่ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ ห่างจากไฟแดงตัวอำเภอกุดจับนะครับ ประมาณ 2 กิโลครับ ติดปั๊มบางจากนะครับ เส้นกุดจับสุวรรณคูหานะครับ ถ้ามาจากตัวอำเภอนะครับ ก็อยู่ซ้ายมือนะครับ ออกมา 2 กิโลครับ ครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ หรือโทรสอบถามนะครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 ครับ ก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook นะครับภูมินทร์อะไหล่ยนต์แล้วก็ช่อง YouTube ภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ